มาต่อเนื่องกันเลยครับ เรียกว่าใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่ในช่วงนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรดี ไปดูกันเลยดีกว่าครับเผื่อว่าเป็นทางเลือกให้กับใครหลาย ๆ คนด้วย อย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีการเปิดตัวนวัตกรรมผลิตภัณฑ์แบบมัลติโหมด Lenovo Yoga Tablet เพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ และเป็นทางเลือกสำหรับการใช้งานแท็บเล็ตในชีวิตประจำวัน รวมถึงสามารถรองรับการใช้งานได้ทุกรูปแบบอีกด้วยนะครับ
วิวัฒนาการของตัวแท็บเล็ตนี้นะครับซึ่งแท็บเล็ตจริงๆก็เริ่มออกตลาดมาเมื่อประมาณปี 2010 นะครับปัจจุบันก็ถือว่าเป็นปีที่ 4สำหรับที่เรามีแท็บเล็ตใช้กันทั่วไปแท็บเล็ตรุ่นหลังจะมีไซส์ที่เล็กลงนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาบางลงออกแบบมาให้เราใช้กับงานได้หลากหลายไม่ว่าเราจะอยู่ในบริเวณในห้องหรือในบ้านนะครับรวมถึงการใช้งานนอกสถานที่แล้วก็การติดต่อกับเชื่อมโยงสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน 3G หรือการใช้งานเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ
การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ ก็ในไลฟ์สไตล์ของดิวดิวก็จะใช้แท็บเล็ตเป็นส่วนใหญ่ก็คือก็จะมีใช้ Instagram เช็คอีเมล อ่านบทละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างทั่วถึงแล้วก็เป็นอะไรที่ใหญ่แล้วก็ใช้งานง่าย ก็ยังไงก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนมีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือถ้าเราทำอะไรที่มันพอดีพอดีไม่มากเกินไป รวมทั้งเรื่องการใช้เทคโนโลยีที่กำลังพอดีหมายความว่าเอาง่ายๆเช่น ถ้าสมมติว่ามืด เราก็ไม่ควรใช้แท็บเล็ตหรือเทคโนโลยีในแสงที่มันมืด เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราเกิดอันตราย เพราะฉะนั้นก็คือทำอะไรให้มันพอดีพอดีอะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็เป็นนวัตกรรมอีกหนึ่งตัวที่หาซื้อเป็นของขวัญกันได้ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ หรือสามารถเข้าไปหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.lenovothailand.com ได้เลยนะครับ